สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะเซลท็อปนะครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์ จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะเป็น city car คันนี้นะครับรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งเช่นเดิมนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Honda City 1.5V นะฮะรถโฉมปี 2011 คันนี้เลยนะครับสีดำสวยๆหล่อๆแบบนี้นะฮะใส่ล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มีออปชั่นตกแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะรายละเอียดตัวรถนะฮะจะเป็นยังไงนะครับเราติดตามกันไปเลยนะฮะกับคลิปนี้ จัดไป เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้กันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะฮะส่วนหน้าตรงนี้นะครับตัวนี้นะฮะตาไฟนะฮะจะยังเป็นแบบฮาโลเจน multi-reflector อยู่นะครับผมตัวกระจังหน้าก็เป็นสีเทานะฮะมาพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ Honda เป็นแบบโครเมียมนะครับ ต่อมานะฮะเดี๋ยวผมพามาดูล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก TE นะฮะแม็กขอบ 15 นะครับผมยางยังสวยอยู่นะฮะใช้งานได้อีกเยอะเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ต่อมานะครับกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะครับเป็นแบบพับไฟฟ้านะครับผม ตัวที่เปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะครับ ต่อมานะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนท้ายของเจ้าตัว Honda City คันนี้นะฮะว่าเป็นยังไงท้ายเดิมไหมสวยไหมนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนท้ายของเจ้า City คันนี้นะฮะเด่นๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะตกแต่งท่อมาให้เรียบร้อยเลยสวยๆตรงนี้นะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดตรงนี้นะฮะสัญลักษณ์เครื่องยนต์ iVTEC นะครับผมเป็นโครเมียมแล้วก็สัญลักษณ์ City นะฮะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายนะฮะของคันนี้นะครับผมว่าเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเดิมด้านหลังนะครับของเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่หลังยังสวยอยู่นะครับ หัวน็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยแกะขันเลยนะฮะนี่ให้ดูความสดความเดิมนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านหลังของรุ่นนี้นะฮะด้านหลังค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ มีถาดหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม ให้ดู ตัวนี้มียางอะไหล่มาให้นะครับด้านหลังยังสวยนะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนี่ครับรอยตะเข็บต่างๆรอยเม็ดอาร์คต่างๆของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับผมคันนี้นะฮะ Honda City นะครับ 1.5V นะฮะรถโฉมปี 2011 ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะฮะของเจ้ารุ่นนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ข้างในของรถคันนี้แล้วนะฮะ Honda City นะครับผม ตัวนี้นะฮะภายในจะเป็นสีเบจนะครับส่วนคอนโซลนะฮะก็จะออกเป็นสีดำนะฮะจะได้ตัดกันจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับคันนี้นะฮะตัวเบาะนะฮะถ้าเบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่า ได้มีการหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังแถว2นะครับผม เบาะตัวนี้ก็ยังคงสภาพดีนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดรอยยุบเลยนะฮะทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังแถว2นะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับผมพวงมาลัยยังคงสภาพดีเช่นกันนะฮะไม่มีรอยถลอกรอยฉีกขาดเลยนะครับผมตัวนี้เลขไมล์นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 186,000 กิโลนะครับ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบ LED นะฮะเป็นไฟ LED นะครับผมต่อมานะฮะในส่วนของเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ก็สามารถฟัง FM AM ได้นะครับ MP3 ได้นะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบ AUX ให้ตรงนี้นะครับผม แอร์จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ ตัวนี้นะฮะมีความพิเศษนะฮะมีเกียร์วัดรอบให้นะครับทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องเดิมแน่นอนจากโรงงานนะฮะไม่มีการปรับแต่งเครื่องยนต์แน่นอนนะครับการันตีคุณภาพเลย 100% นะครับ แล้วก็กระจกนะฮะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะฮะกระจกก็เป็นแบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับคันนี้นะฮะ จากการได้ลองนั่งแล้วนะฮะคันนี้นะครับก็เป็นรถ city car อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ นิยมนะฮะก็เหมือนกับ Honda Jazz เลยนะฮะเป็น2รุ่นที่นิยมมากๆเลยนะครับในท้องตลาดตอนนี้เลยนะครับผม ไม่ใช่ตอนนี้สิทุกยุคทุกสมัยเลยนะฮะก็ยังมีลูกค้าที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับผม ต่อไปนะฮะที่ผมพาไปดูรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์สภาพเครื่องยนต์นะครับว่าความสดความเดิมของรถคันนี้เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ เดี๋ยวผมพามาชมสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้นะฮะกับเจ้าตัว Honda City คันนี้นะฮะ เป็นตัว 1.5 นะครับผมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะฮะให้อัตราแรงม้าอยู่ที่ 120 แรงม้านะครับผมเป็นเครื่อง iVTEC นะฮะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ยังสวยใสอยู่นะฮะหัวน็อตไม่เคยมีรอยแกะขันเลยนะครับผม สีติ๊กน็อตต่างๆยังอยู่ครบนะฮะตามตำแหน่งเดิมแน่นอนนะครับ ให้ดูเลยนะฮะเห็นกันไปเลยนะครับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะฮะหัวน็อตเดิมนะครับตัวนี้นะฮะเจ้าของเดิมได้มีการติดตั้งค้ำหัวโช้คนะครับผม ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ใครที่มองหารถรุ่นนี้ใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว Honda City 1.5V นะครับรถโฉมปี 2011 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะอยากมาเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับในทุกช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0877914199 นะครับแล้วก็เบอร์ 0831274923 นะครับผมตอนนี้เรามีช่องทาง YouTube นะฮะเอาไว้ดูรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับก็เป็นช่องทาง YouTube นะฮะชื่อช่องบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปหน้านะฮะจะเป็นรุ่นไหนนะครับคอยติดตามชมกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ